เว้ยเว้ยรัดตัวนั้นมา
โอ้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 
ตัวนี้ตัวนี้งามจ้ะตัวนี้ผิวงาม
มันบ่บาดคือหมู่เด้
ระวัง
ปล่อยโหลดเนาะ
แล้วก็
เห็นปะถ้าเป็นรัสเซียมันจะแหลม ถ้าเป็นรัสเซียมันจะแหลมปิดเลย
บัดแม่นหยังนี่บัดนี้
ถ้าถ้าเป็นปลาดุกหน้าเฮาสิป้านกลมลึก อันนี้ผสมรัสเซียกับดุกหน้าเป็นบิ๊กอุย มันจะโค้งมุ่น
อือ
เอา
ตัวนี้มันจะโค้งมุ่น
ยอกปากใส่
เอามืออันเขางาม
ผสมรัสเซียกับ
นี่มันนะเออมันจังบ่
ระวัง
เออ
คอแข็งแข็ง
เอาเสียนมาพี่ก็ได้
แม่
เคลียร์เคลียร์ไปหา
คอ
ฮะ
ปากมุงเลย
แม่เสื้อรัสเซียมานำ
เบิ่ง ละ
มันตายหรือมันยังนี่
ยังยัง
ป๊าด
มันสีกันมันถือโดนหลาย
บิ๊กอุย
อ
แต่ว่า
อีอุ่ยให
ื
ตัวหนึง
ญ่ตัว
ม
เอออืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่นบ่ยาย
เพิ่น
อืมอืมโอ้
ใส่หม้องเก่า
นี่
อืม
มันแบบน้ำลงไม่น้ำไหล
พ่อสิปล่อยกลับบ่นี่
บ่มันฝนตกมันฝนตกมันขึ้นโลด
บ่ ไปเฮ็ดอาหารตะลูกเฮ็ดกินกินมันปลาน้อยหลายแล้วล่ะ
เอาไปให้กินเอาเบิ่งมัน ปลาใหญ่
อืมมันตัวใหญ่มันสิกินปลา
โอ้
ปลาน้อยครับ
น้อยไหมกินปลาน้อย
เดี๋ยวพ่อเอาอัน
ใหญ่แรงใส่เอาเอา
จริง
ป้าตัวนั้นไหมแม่
เอาแนวมาใส่
อืม
ได้บ่
อืม
เฮ็ดเบิดเลย
บอกก็ให้ยายอันตัวนั้นให้เราไปปาดมันหนึ่งกินย่ำง่ายอืมใส่ผัก
รุ่นแรกแรกพู้นเดะแม่
รุ่นแรกรุ่นเต้าก็คนสาที่เรียก
นี่นี่ลาย่ามลงเอาบัวเป็นไรต่อคน
อืม
นี่อยุสานี่ลุงลุงกันเลยสอง
เนี่ยสานี่ก็จะสิว่ามันหน่อยเนี่ย
สารก็หลาย
เออสานี่ล่ะ หัวหงุดมือมันรุ่นนั่นล่ะสายเจ้ามันตาย
เออ
อืม หัวหงุดมือมัน
ไปเอาหัวลงมาที่ละ
สั่นเนาะ
หัวลงไป
ข้ายังมัน
อืม
หัวลงไป
ตัวใหญ่คักแน่หมู่บ้านพ่อเอาออกมันบ่อยากออกแหมหมู่บ้าน
อีหลง
อีหลงแต่ว่า
อีหลงก็แปลว่าอีหลงใส่ป่าเออ
เว้ยเว้ยรัดตัวนั้นมา
ตัวนี้ตัวนี้งามจ้ะตัวนี้ผิวงาม
โอ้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 
มันบ่บาดคือหมู่เด้
ระวัง
ปล่อยโหลดเนาะ
แล้วก็
เห็นปะถ้าเป็นรัสเซียมันจะแหลม ถ้าเป็นรัสเซียมันจะแหลมปิดเลย
บัดแม่นหยังนี่บัดนี้
ถ้าถ้าเป็นปลาดุกหน้าเฮาสิป้านกลมลึก อันนี้ผสมรัสเซียกับดุกหน้าเป็นบิ๊กอุย มันจะโค้งมุ่น
อือ
เอา
ตัวนี้มันจะโค้งมุ่น
ยอกปากใส่
เอามืออันเขางาม
ผสมรัสเซียกับ
นี่มันนะเออมันจังบ่
ระวัง
เออ
เอาเสียนมาพี่ก็ได้
คอแข็งแข็ง
แม่
เคลียร์เคลียร์ไปหา
คอ
ฮะ
ปากมุงเลย
แม่เสื้อรัสเซียมานำติ
เบิ่งเนี่ยคมไว้คมไว้
อืม
แม่ซื้อรัสเซียมานำติ
เจ้ายับมุงขึ้นมา
พอเพีย
ไปอี
ยับมุงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่กันอยู่
แม่อีแม่อีแม่ระวังก่อนเด้อ
ครับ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 
อีแม่
ยับมุงมาหุ่นเออ เออ เออ นั่นล่ะจบ
อ่าพอยกขึ้นจักโลบุนี่
มา ไปลงเฟซ
โอ้
โอ้ย
ตัวละโลครัวสองแต่สองโลเดียว
เออ
ตัวหนึ่งตัวละ
ตัวสองโลมือเช้านี่
ตัวละแปดโล
ได้แปะสองโล
ตัวละแปดโล
ตัวละโลกว่า
ตัวละโลหกเจ็ดขีดนี่ล่ะ
อืม
ป้า
อืม
เฮามีรัสเซียนำติ
บ่แม่นน้องเขาเป็นลูกผสมมันเป็นบิ๊กอุยลูก
ใส่ไว้อีก
อันนี้เขาเป็นบิ๊กอุย
อุ้ยเอา
ตอน
บิ๊ก
เนี่ย
อุยมาให้แล้ว
ไปแล้ว
มาให้พวกเด็กๆนี่
เดี๋ยวพ่อเกษตรแม่เอาตาสั่งออกมาสั่งเบิ่งจ้าพี่น้อง
นี่ครับ ตั้งนี่ก็ได้
เอามา อืมนะ
เพิ่งให้พ่อใหญ่แฮมเบิ่งแหน่ป่าหน้าเรามีบ่จังสิ
สี่โลแปด
เกือบห้าโล
แปดห้าโล
อืม